ยอมทำทุกอย่างเพื่อรั้งไว้ เปิดชีวิตตั๊ก บงกช สุดทนรัก สิบ ปี รับอยากเลิกกับเจ้าสัวบุญชัย ใช้ชีวิตคู่แต่งงานกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว สำหรับนางเอกสาวตั๊ก บงกชคงมาลัย และเจ้าสัวหมื่นล้าน บุญชัยเบญจรงคกุล โดยมีน้องข้าวหอมลูกชายเป็นโซ่ทองคล้องใจ ชีวิตแต่งงานที่สุดแสนจะแฮปปี้ แต่ใครจะรู้ว่าครั้งหนึ่งสาวตั๊กเคยคิดอยากจะเลิกกับเจ้าสัวบุญชัยมาแล้ว โดยเจ้าตัวได้มีโอกาสเปิดใจในรายการหนึ่งว่า ด้วยเพราะอายุที่ห่างเกินไป ทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ปัจจุบันดีขึ้นแล้วเป็นเพราะว่าอายุเราห่างกันมากค่ะ แม้กระทั่งยาสีฟันเราก็ใช้คนละยี่ห้อ แปรงสีฟันเราก็ยังความเห็นไม่ตรงกัน ขนาดหมอนเรายังนอนต่างกัน เราก็เลยมาคิดว่าเราต่างกันมากจริงๆนะ มันก็มีเรื่องใหญ่ๆนะ ตั้งแต่เรามาเป็นภรรยาเขา ด้วยความที่เราอายุน้อยกว่าเขา มันก็จะมีความเสียเปรียบในเรื่องของการตัดสินใจ บางเรื่องตั๊กบอกว่าตั๊กทำได้ อย่างเช่น เรื่องเลี้ยงลูก เขาก็จะให้คนสนิทเขามาอยู่กับเรา ตั๊กก็บอกว่าตั๊กอุ้มท้องเขามาตั้งเก้าเดือน เขายังอยู่ในท้องได้เลยทำไมตอนนี้ตั๊กจะเลี้ยงเขาไม่ได้ เขาก็เลยพูดมาว่าตั๊กเพิ่งมีลูกคนเดียว แต่พี่มีลูกมาแล้วห้าคน พี่มีประสบการณ์ ก็เลยรู้สึกว่าการออกความเห็นทำให้เสียงเราตกลง ตอนนี้ก็ดีขึ้นหรือยัง ก็ดีขึ้นแล้ว เพราะเรามองในแง่ เพราะเขาเป็นห่วงเรา แล้วอีกอย่างที่สำคัญคือ เขามีพระคุณกับเรา อย่างตอนที่เราท้อง เราอ้วกตอนกลางคืน เขาก็เช็ดอ้วกให้เรา เขานวดขาให้เราตอนเป็นตะคริว มันทำให้เราลืมเรื่องบางเรื่องไปได้เลยค่ะ อย่างตอนแม่เราไม่สบาย เขาก็อยู่กับเราตลอดและล่าสุดพบว่าสาวตั๊กโพสต์ภาพคู่สามีลงอินสตาแกรมที่สามีกำลังกดและนวดให้บริเวณหัวไหล่ พร้อมระบุข้อความว่าวิธีขอคืนดี ท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งคู่ ทั้งบอกว่าได้ผลจริงๆค่ะ จากรูปที่หนึ่งถึงหก คุณตั๊กค่อยๆยิ้ม ยิ้มสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอลองไปใช้บ้างนะคะ เป็นต้น